บรรยากาศนะคะของการจัดกิจกรรมโครงการร่วมใจส่งรักสู่รั้วของชาติครั้งที่ 6 เป็นการส่งกำลังใจจากแนวหลังไปสู่แนวหน้านะคะ นั่นก็คือทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์มาฝากกันค่ะ
ค่ะที่ฐานปฏิบัติการภูหลวงกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 กองกำลังสุรนารี ด้านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะคะ เป็นฐานปฏิบัติภารกิจของเหล่าทหารหารในการปกป้องอธิปไตยของชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พวกเรามีความยินดีและรู้สึก ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่พวกท่านทั้งหลายไม่ได้ทิ้งพวกเรานะ พวกเราที่อยู่ชายแดนเนี่ย ก็มีขวัญกำลังใจ จากพวกท่านทั้งหลาย ซึ่งอยู่แนวหลัง ยังมีน้ำใจที่คิดถึงพวกเรา พวกเราขอสัญญาว่า จะปฏิบัติหน้าที่ ปกป้องอธิปไตย และจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอขอบคุณครับ
เสียงขอบคุณจากอาสาสมัครทหารพรานเอี่ยมวงเจริญหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ภายหลังได้รับการส่งผ่านความห่วงใยจากโครงการกองทัพบกโดยททบ.ร่วมกับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมใจส่งรักสู่รั้วของชาติครั้งที่ 6 ในพื้นที่รับผิดชอบกองกำลังสุรนารี จังหวัดสุรินทร์เพื่อส่งผ่านความห่วงใยของกองทัพบกต่อรั้วของชาติที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนตามกองกำลังต่างๆทั้ง 7 กองกำลังทั่วภูมิภาคของประเทศนำโดยพลเอกสถิต แจ่มจำรัส ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก รักษาราชการผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่สายงานปฏิบัติการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้นำคณะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 นำศิลปินดาราและผู้ประกาศข่าวจากช่อง 5 และช่อง 7 ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจทหารหารที่ฐานปฏิบัติการภูหลวงกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารีอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ได้มาที่นี่ก็รู้สึกดีนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศจริง ๆ ในการทำงานของพี่ๆที่เขาเป็นทหารจริง ๆ ที่เป็นรั้วของชาติอะค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาเหมือนกับว่ามีหลายคนแหละที่เขาอยากมาแบบพวกเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีหลายล้านคำขอบคุณนะคะ จากพี่ๆประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ อยากจะมาขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนวันนี้ดีใจมากๆที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ซึ่งจากการเยี่ยมชมและสัมผัสการทำงานของเหล่าทหารหาญได้ส่งผ่านความห่วงใยแทนครอบครัวและญาติพี่น้องของทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติตามแนวชายแดนจากแนวหลังสู่แนวหน้าด้วยการนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมด้วยอุปกรณ์กีฬาเงินสนับสนุนหน่วยมอบให้แล้วยังได้มีกิจกรรมแสดงบนเวทีโดยเหล่านักร้องศิลปินและผู้ประกาศข่าวของช่อง 5 และช่อง 7 ร่วมกิจกรรมแสดงบนเวทีมอบของรางวัลเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับทหารกล้า
ร้อยทหารผ่านนะครับก็ขอขอบคุณศิลปินดาราผู้คำชาที่เป็นห่วงบรรยายเรา ได้มามอบสิ่งของนะครับ และจะแนะนำความสนุกสนานมาเราในค่ำคืนนี้ครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
สำหรับกิจกรรมร่วมใจส่งรักสู่รั้วของชาตินี้จะยังคงดำเนินต่อไปเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไม่ได้ถูกทอดทิ้งจะยังคงเดินหน้าสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารหาญที่ต้องเสียสละจากบ้านเกิดมาปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงอันตรายเพื่อประเทศชาติและประชาชนให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขต่อไป ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
มาถึงช่วงลมฟ้าพยากรณ์ต้องเตือน